เอาดิมึงแนะนำหน่อยดิ ถ่ายแล้วครับ
แนะนำไม่เป็นเลยดิพี่
อ๋อ
พี่ให้ลามครับ แนะนำหน่อยครับแนะนำหน่อยครับ แนะนำหน่อยครับเขา จะไปไหนกันอะไรยังไง
แนะนำครับเดี๋ยวจะเอาลงยูไลท์ เอาไปปนกับของอันเนี้ย
ไปดิเอาไปดิ
แต่รถกระบะนี่จอดขวางเนาะ ไปแล้วครับตอนนี้เริ่มออกเดินทางออกทริปกันแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับนี่พี่ปั๊มครับ
สวัสดีครับผมเรา
หัวหน้าแก๊งครับ
มาถึงไหนกันแล้วนะครับกั๊ก
ตอนนี้มาที่ไหนวะพี่ ผมก็ตามผมมาอีกที
หาคุณ
อ๋อ นี่เราจะมาถ้ำพระยานครกันนะครับใช่ป่าวะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ โอ้พี่
เราที่ถ่ายทอดสดได้แล้วเหรอ
ยังครับผมอัดไว้ก่อน อัดไว้ก่อนครับ เพื่อนชาวแก๊งของเรานะครับ ของโชคนี่ตัวแรงสุดเลยนะครับอย่าห้ามกัน
ไหนบอกเมียไปทำงานไงพี่
โอ้ยสัตว์อย่าเข้ากล้อง อ้วนแอคกำคุยเลยครับ ไม่ต้องแอคก็ได้ครับ